เฮ้ย
เฮ้ยพิธีมา
ไม่มาวะ
เลิกกันยังพี่
โอ้โหรอบนี้เขามาเร็วกว่าเดิมนะพี่
ได้เลยแป๊บหนึ่ง ทั้งโดดเลยลงล่างกันนะเปา
แต่เมื่อกี้เราเก็บหมดนะพี่
มันเยอะ
โอ้โหข้างหลังเพียบเลยเปา
มันเยอะเยอะเยอะ
โอ้ยพี่ไปออกเกมเถอะ
ไปบวกดิ
เฮ้ยเราก็ลบบวกเลยนี่ไง
ได
เลิกคืนได้ไหมพี่
้ มามาเอาเลยนะเอาเลยนะเล่นเลยนะ reload reload ปืนอยู่บ้านนี้บ้านนี้ ติดรั้วอีกอีห่าเอ้ย
ผมไปแช่งแมนยูอยู่เลย
ล่วงหนึ่ง
โอ้โหไอ้สัสได้ปืนเคาะอีกไอ้เหี้ย โอ้โห ยิงก่อนเป็นชุดไม่น็อก ในห้องในห้องมุมขวาเปา
รู้เรื่องพี่ เอ๊ะ มันอยู่บนหัวเปล่าปะ
เออมันหัวว่ะมันหัวมันหัว โอ้โหเสียงปืน
โอ้โห ยิงระยะประชิดทำไมแพ้มันวะ
อยู่ในบ้าน ยิงมายิงมา ใจเย็น สวย
เปาเปา
ตายเลย
เพี่พี่
กัน
ตายเลย
พี่พี่พี่เปล่าเปล่าเปล่า
จะได้ช่วยกัน
ตายเลยตายเลย
เอา
ตายเลยมันตายเลยมันเพื่อนกันพอดี
อย่าให้ฉันไว้ใจ
มีแต่ยาไม่มีลูกลูกมียี่สิบห้านัด
ฉันมอง
เนี่ยมีศพอยู่หลังบ้านมีศพตรงบันไดกับตรง
ว่าเธอ ผิดไป
อังกฤษ
โองเก๊พี่เปิ้ล <coughs> ไม่เป็นไรนะพี่เราจะไม่ทิ้งพวกพ้อง ไว้ข้างหลังแน่นอน
ทำไมมีแต่
เฮ้ย
ทำไมมีแต่ปืนวะลูกกระสุนหาย
ไม่ทำไมมีแต่ปืนกับลูกกระสุนแต่ทำไมเฮ้ยพี่พี่เอาเอาไปไปเลยไปเอาไปไปเลยไป
ทิ้งมาทิ้งมา
ตรงไหนวะ
มันเห็นเห็นเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ข้างหน้านั่นแหละเยื้องหน้านั่นแหละ ดูซ้ายด้วย
วิ่งวิ่งมาบ้านหน้าเราแล้ว
โอ้ย
ชั้นชั้นสองนะ เผื่อจะอยากมาดึง
มันวิ่งมาลงกับเพื่อนมันมันเพื่อนได้ยินเสียงเพื่อนมันอยู่บ้านข้างตัว ซ้ายเกาะดึงได้ดึงได้
เหมือนพอได้มุมยิงแล้ว
เยอะเนี่ย ต้องไกลกว่านั้น สวยโอ้ยไม่น่ายิบโยกกลับมาเลย
เล่น เอ เค ด้วยเผลอๆแม่งมีลูกซองเราก็มี เดี๋ยวพอไปช่วย
โอ้ย
มันไปริมแล้วมันไปริมถนนแล้ว ข้างหน้า
ไม่ทันมัน เจ็บอยู่
เออ
หมดไหม
หมดหมดหมด
หมด
พี่
มันยังไม่ได้เข้าไปดึงเพื่อน
เฮ้ย
พี่
เลย รอบที่สามมันเนี่ย
พี่ โอ้พี่กี่น็อกกี่รอบ
รอบที่สามดึงรอบที่สาม
พี่ตัวล่อไง
อ๋อ เออ
ไม่ได้พี่จะยิงมันได้ไหม
เออไม่ได้ มึงห้าวผิดคนแล้วเออ
ทีบอกให้ผมมารอทำไมเนี่ย ไหนว่าว่าแป๊บเดียว
ไม่เป็นไรพี่ไม่รีบไม่รีบ
รออยู่พอพอจบปุ๊บไปพี่เปิ้ลบอกนอน
อันนั้น
เลขสวยเลยศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าเลย
เอาพี่เปิ้ลอยู่ไหนวะเนี่ย
ตัดฟ้าเลย ตัดฟ้าตึกแดง
ตัดฟ้าตึก แดง
พี่ชุบเลยพี่
ขึ้นจาก
ที่อื่นระวังนะกำแพงเหมือนมีว่าไม่รู้
โอ้ผมว่ามีปืนเคาะเลยพี่ แต่เคาะเล่นดอทพอก็เคาะมาแล้ว
ตัวเองก็ชอบโดดเลยนะดาดฟ้านะตึกแดงเนี่ย
ตรงไหนอีกวะนั่นน่ะโกดังเหรอ
มันจอดเปล่ามันจอด เปารถระเบิด
เฮ้ย
พี่ใหญ่เปาได้คิวอีก
สวย
เปาได้คิวนะเบส
ที่ยิงไม่โดนไม่ไม่ได้ซ้ำเลยอ่ะ
ดาเมจบานเลยตอนนี้มึง
มีคูณสี่นะเปา
ตายไม่ได้ เอ้ย โดนเรียกตัวแล้วเฮ้ย
ถ้าเรียกกรือโอเค นั่นกรือ
อ๋อเพื่อนมันโดดลงเหรอ
มีคนหนึ่งพี่ ตาย
สวย
มึงมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
มึงมาจากไหนเนี่ย
ตายเว้ย
ตรงนี้มีปลายบาเลตพี่
ไปเปาเก็บไปสองตีนะเก็บไปให้ไว้ให้พี่เปิ้ล
พี่เปิ้ลเดี๋ยวเปาเอาปลายบาเลตไปให้นะ <laughs> พลังแห่งองค์กือเลย
แล้วเดี๋ยวพี่รอ
อยากเล่นว่าว่าจะเล่น เอ็ม สี่ อะแต่ โอ้โหอาร์คเก็บบทเยอะขนาดเนี้ยไม่เล่นละ
พี่ยังไม่เจอ
เฮ้ยเมาส์รวนบอกว่าโอเคไม่รวนโอเคไม่รวนไม่รวนไม่รวนเกมน่าจะบั๊ก
หรือหรือหรือจะให้พี่ขับ
อ๋อไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเอาเปาขับได้อยู่ เอาไปฝึกขับรถมาละอันนี้เลยพี่ไปยาวๆ
อันนี้รับพี่เปิ้ลไปไม่ได้นะ
โย Pang Ping กินหมูกระทะไหมโอ้ยอย่ามาอวดแถวนี้ดีกว่า มันจะเป็นประโยชน์ต่อเรา
เฮ้ยเอารถคันนี้ไปคัน
โอเคโอเค อ่ะพี่ขับไปเลยไป
ไปไปเลยไปเลยไปเลยอ่า
เปาขอคันใหม่เดี๋ยวมันติดสาบไง
แล้ว แล้วก็ทิ้ง skin ไว้ให้กู
<laughs> เฮ้ยสวยนะพี่
กูแป๋วเลย
<laughs> สวยนะพี่
ใครเขาบอกอ่ะพี่เปิ้ล
อะไรป่ะขึ้นเลยป่ะ
ในรถมีคูณหกกับคอมเพน
พี่พี่รถคว่ำ เมื่อกี้นี้
กลับไปเอาไอ้แวนมา
เมื่อกี้นี้เหินเนินเมื่อกี้นี้เหินเนินโอ้แวนใกล้ๆพี่ใกล้ๆเดี๋ยวไปเอา
อยู่ไหนวะน่ะ
อยู่หลังกำแพงหรือว่าเข้าก่อนก็ได้ปะเราอยู่นอกวงอยู่
ไปครับ พี่ฟีสวัสดีนะ
ที่มีก่อนไหม
เออเล่นเมื่อกี้เล่นเกมตึงหน่อยเลยไม่ได้หวัดดีเลย โอ้ย
รอดูวงก่อน
ใครมันจะคิดว่ามันจะมีหินตรงนี้
จอดได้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 
โอ้แถวโบสถ์มีนะ
โบสถ์มี
อ่านี่ไง โคตรน่ายิงอ่ะหลังคาก็มีตัวหนึ่ง
แต่เราจะอยู่นอกวงนะเอาไงจะยิงเหรอ
นั่นพี่ถ้าพี่ยิงได้พี่ยิงตรงนี้นะเดี๋ยวบอดูข้างบนก่อนเผื่อไม่มีตัวเฮ้ยตรงนี้มีรถจอดอ่ะ แล้วคูณสี่ผมไปไหนวะ
มอไซค์ตรงนี้ไม่มีอยู่แล้วเปล่า
เฮ้ยพี่ถ้าเกิดว่าจำเป็นจริงๆก็น่าจะต้องใช้ได้อยู่เพราะเรามีมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ แต่พอลงไปหา เอ็ม เค ตรงแถวบ้านนี้ก่อนนะพี่
ตรงนี้ไม่น่าจะมีคนบ้าน
เข้าใจน้องซาลาเปาตึง
โล่ง โกดัก
เฮ้ย ซาลาเปาอะไรไม่ต้องมีซาลาหรอก พูดงี้หิวนะ เฮ้ย
ไอเปาโดนต่อ
พี่วี
อะไรวะกาโตะ
Reflex วัยรุ่นไงน้องพูดงี้หิวนะ เฮ้ย
ไอเปาโดน
ว่าแล้วแม่ง
กาโตะ
เสียงตีนใครวะเมื่อกี้เนี่ยมันยืนดักเปาเลยพอหันซ้ายไปเห็นหัวเหลืองๆเนี่ย
อ๋อได้แม็กดำ
สีเหลือง
Yellow ตึงจัดเอาแน่นอน ระดับนี้แล้ว เมื่อวานก็เชิงนี้แหละแต่พอไปท้ายเกมแล้วแม่งขับรถแล้วลอยเหินตกระเบิดรถตาย เฮ้ยบ้านนั้นมีว่ะ ไปแล้วไปแล้วกินต่อดีกว่าโหอยู่ด้วยกันก่อนกินก็กินตรงนี้แหละไหนๆก็มาแล้วเฮ้ยมันยิงคมขนาดนั้นเลยดิ
อื้อหือทำไมยิงไม่โดนเลยวะ
พี่เปิ้ลยิงตัวไหนเนี่ย
บนนู้นเหรอพี่
นี่ วิ่งเข้าแล้ว
มันวิ่งเข้าไปแล้วพอเห็นอยู่
โดนแล้วมันโดนแล้ว
ลั่นไม่รู้เรื่องอะ
น็อกยัง
เฮ้ย
โอ้โห
หลังปะ
ข้างหลังไง หลังไง
หลัง
เอาหลัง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 ใกล้ๆหลังใกล้ๆ
อุ้ยเรือรถเร็วชิบหาย
หลัง เราเร็วมาก
ตาย ไม่รถเร็วขนาดนี้วะ ไม่ได้โดนซ้ำด้วยนะ
แป๊บนึงนะกำลังไปซับ
เอาของตกไปที่นี้เยอะ
โหพี่ reload อยู่ ตัวเดียวพี่
วันนี้ย้ำฉาชิบหายยังอยู่ตึกแดง
หลัง โอ้ยตัวเดียวทำไมเปายิงแบบไม่ตายวะเนี่ยอารมณ์เกมเกม
เหมือนไม่เห็นวะ
โมมาเกม
เฮ้ย
อือหือ
ไอตัว
ไอ้
ฆ่า
หน้าไม่เห็น
เหี้ย
ฉันฆ่าฉัน
แต่ตัวข้างน่ะเห็น
มาตัวขวาแม่งอ้อมมาจากไหนมันอ้อมมา
อุ้ย พี่ไอตัวนี้มันอยู่ยงโคกระพันจังวะเนี่ย
โอ้โหมันเห็น
ไอตัวบ้านล่างไง
มาจากเมือง
ไอบ้านที่เรายิงกับเปา
เล็งมาแต่ไกลเลย
ไอเนี่ยมันอยู่โคตรยงกระพันเลยโคตรยงกระพันเลยยงกระพันเลยพันพันเลย
หนึ่งสามหนึ่งนะ
อะไรคือยงกระพัน
เอ้ยคงกระพัน
โอ้เก้าตัวเลยนะเปา
เกมเกมไม่ใช่เกม เกม
เบอร์เรียวคูณหกเว
ไม่แบ่ง
เออ
ลร้อยสามเอ็ด สร้างไอดีมาใหม่เปล่า
โอ้โห ยงกับพงพงกระพันเอ้ย
โอ้ย
เอา
คงกระพัน
ไม่เปลี่ยนแต่
ไปดิ
ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
เบอร์เรียวคูณหกอ่ะ คูณซูมสโคปยิงอะเมื่อกี้
ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
นี่มันไอ้กรีนป่ะเนี่ย
ไปหมดแล้วพงกระพัน
เอาไอดีเด็กในสังกัดมา
คงกระพัน ไม่พี่ตัวล้มตัวล้มมักฟ้าเสื้อชมพูอ่ะ
หลังเนินเหรอ
เอายิงล้มไปมัน
เออพี่ทำไปแล้ว
ผมแฟดไปหลัง
โอ้โหเต็มหน้ากูเลย โอ้โห มืด พี่เดินซ้ายพี่เดินซ้าย
เรื่องเพิ่งผมขอหาหนัง
พี่เดินซ้ายพี่เดินซ้าย
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
อ๋อโดนน็อก
อุ้ยซ้ายซ้าย
ข้างหลัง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 อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเนียนมา
อุ้ยรถมาอีกแล้วพี่
ฝั่งทีฝั่งทีฝั่งที
โอ้โหโอ้โหลูกซอง ลูกซองพี่
ตายแล้วตายตายตายพี่ดึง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  แป๊บแป๊บเติมยาแป๊บ
ต้อง
เฮ้ย
สโมกสโมก
ผมไม่ได้หรอกพี่ผมมา
รถชิดล่างรถชิดล่าง รถชิดล่างรถชิดล่าง สี่ตัวเลยครบเลย
วงหมาเหรอพี่วงแรง
ไม่ต้องดึงแล้วมันต้องไม่ต้องดึงแล้วรอดักยิง
สู้เลยพี่
คานเออถ้าเราคานไปเผื่อรอดในวงแล้วกัน
ไง
อุ้ย
โอ้ย พอมาร์กตามตัว
โอ้ยเฮ้ยยาไม่มี
ปวดเลยเยอะว่ะเลย
ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้โหสามตัวครบเลย
สามตัว
ยาหมดยาหมด
มันตายมันตายอยู่พวกมันตายอยู่
ไม่มียา วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี
เฮ้ย
มึงจะหนีไปไหนฮะ
มันโดดหนีว่ะ
มึงจะหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหนบนแทงตัวหนึ่งแล้วก็ลงมาข้างล่างสองตัวละ
โดนไปนัดหนึ่ง ไม่ไม่ล่วงวะ
ล่วงละ
ตัวไหน
ตรงนี้
โอเค
อันนี้บนเขาใช่ไหม
เอา มันอยู่ในตึกสองตัวเหรอ
ใช่
บูโซน
ใช่ใช่ใช่เพราะมันลงมันอยู่ก่อนแล้วตัวหนึ่ง
ล่วงแล้วบนแทงล่วงแล้ว
โอเค
โอเค
งั้นเหลือแค่ตรงนี้
ชาร์จบ้านชาร์จชาร์จตึกแดงกัน
เราจะค้ำแต่พี่ค้ำบนให้
ช่วยด้วยช่วย
มันมันมันไม่ขึ้นไปดึงเพื่อนมันแน่นอนเพราะว่า อยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้ มี เอ ที วี เข้ามาได้ป่ะ โอเคเฮ้ยระเบิด
อุ้ยระเบิด
มันดึงกันแล้วมันเสียงอุ้ย
มีระเบิด
น็อกน็อกน็อกตัวนึงน็อกตัวนึงห้องนี้ เข้าเลยเข้าเลยห้องนั้นนะ
อ๋อมันยกมันโดดลงมา
อุ้ยหลัง
มันโดดลงมาเข้าหลัง
เดี๋ยว
หมดตี้
อยู่ตรงบันไดอยู่ตรงบันไดอยู่ตรงบันได
ตายหมดแล้วพี่
โอ้โหย
อยู่ตรงบันไดก็บอกอยู่ตรงบันได
ไม่หมายถึงเราอะ
โลแล้ว
มันจะไปชุบเพื่อนมัน
ตายเหรอ
ไม่ต้องบอก วิ่งกลับมา
พี่สองตัวพี่ ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งครับ
สวย เติมเลือด
โอ้โหยาไม่มีอีก
ยาก็หมด
พี่ อุ้ย
บนวิ่งไปเอายาวิ่งไปเอายาข้างบน
เอาศพมันเลยพี่
แป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอ่อยายายาก่อน
พี่พี่จะพี่ถ้าพี่จะชุบเป่าแล้วเป่าจะไปฟาร์มไหนพี่เราจะไปฟาร์มไหน
โอ้โหวง ฆ่าตัวตายไปเลยดีกว่า
<laughs>
จริง
จริงๆมันออกได้นะแต่ว่าขอดูพี่เปิ้ลฆ่าตัวตายก่อน <laughs> ลาก่อนเอื้อ
ๆไปก็ไม่ทันหรอกดึง ดึงก็ไม่ทัน
อาราคีรีเลย เข้ามาหลังตึกแดงตัวหนึ่งใช่ใช่ตัวกระต่ายหัวกระต่าย
อยู่แดงกลางเหรอ
พี่ติดพี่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 
ด้วยไป
เป๋าไอ้หวย เหี้ย
พี่มันยืนบังเป่าเปล่าไม่ได้
มันเข้าไปสองตัวสองตัวตึกแดงสองตัว
โอเคโอเค
ผมดักประตูหลังอยู่ถ้ามันอ้อมออกมา
เห็นแล้ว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 
ล้ม
เดี๋ยวพี่ปาไฟไปพี่ปาไฟไป
มีอีกตัวปะหรือมีหรือมีตัวเดียว
ไม่ได้ดูนะ เหลือตัวเดียวแหละเก็บไปแล้วตัวหนึ่งเนี่ยแล้วอยู่ในตึกแดงสองตัว
มันล้มอ่ะเสื้อเอ้ย ล้ม
อยู่ตึกแดงสองตัว
เออชั้นสองเนาะชั้นล่างเนาะพี่
พี่พี่โคได้ก็มาวะ
ตรงนี้ประตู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 
ถ้าผมตาย
สวย ปอคาขึ้นไปปอคาขึ้นไปปอคาขึ้นไป
ดารันดารันเนินยังอยู่เนินยังอยู่เนินเนินเนินดิน
อ่ะปอปออยู่ตรงไดปออยู่ตรงบันได
โอ้โหไอ้เหี้ย
ตรงบันไดพี่ตั้นนะ
ในเมืองมี มุมสังกะสีนะมันชิดนะมันชิดด้านหน้าประตูหน้า
ชิดแล้ว
แถวนี้แหละ
หมด
สวยดึงได้ขอขอ
ดึงพี่
ปอประชุมปอประชุมเองปอประชุมเอง
สโมกก่อน
อ่ะปอเก็บบูชีพิธีมาด้วยนะ
ขาด เลย
เฮ้ยพี่ทีปอขอยืมชุดหน่อยนะ
ถ้าทีไปเก็บ
มันเลยครับ
ถ้าทีไปเก็บ airdrop นะทีก็รอดแล้ว
เนาะผมก็ไม่โดนลุมอยู่ตรงนี้
เกาะสามมารอดแล้วเออ
ผมโดนลุมอยู่เนี่ยดูดิสองทาง
<laughs>
<laughs> เฮ้ย
เห็นเห็นปืน snipe ลูกเทาตรงไหนวะ
แชมป์นะเนี่ยพี่ตอนเนี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วมีคนไปจองแล้วมีคนไปจองแล้วอยู่นี่อยู่นี่หลังรถ วิ่งแล้วมันวิ่งมันวิ่งมันเห็นมันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้ว
ดูลงจัด
มันไปดึงเพื่อนมัน
พี่ ตัววิ่งข้ามไป
โคตรคมอ่ะมันไปดึงเพื่อนแล้วพี่ ต้องวิ่งแล้ว
มันไปดึงเพื่อนแล้ว
ให้ไวเลย ให้ไวเลย ระเบิดความปลอมมีลูกเดียวด้วยน่ะ
เหมือนพี่เห็นตรงก้อนหินเปล่าวะ
airdrop airdrop มาพี่ ล่วง
ระวังบนหัวด้วย พี่ขึ้นหัวให้พี่ขึ้นหัวให้
ต้องเน็ตไหม
เขามีระเบิดแล้ววะไม่ได้หยิบมาเลยกระเป๋าไม่กระเป๋าเต็ม
รถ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 ตรงบ้านตรงบ้านตรงบ้าน
ไม่เหลือแค่หน้าพี่น่าจะใกล้สาม
บ้านนู้น
ใช่เหลือแค่ข้างหน้า
ตัว
ที่อยู่ตรงนี้
ลงลงลงรถ
มาร์คส้มเหรอ
mark ส้มตัวหนึ่งอยู่หลัง mark ส้มอ่ะ
หลังบ้านนะ
เจ็บ
มีฟรีจัด
เจ็บเบาชาร์จเบาเจ็บชาร์จ
ไม่นะเดียว
โอเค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 
ชาร์จเลย
บ้านบ้านนั้นเดียว
โอเค
มันปาสโมกปาสโมก สวย เดิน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 
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวอยู่หลังอยู่หลัง
ไอ้ตัวนี้ พี่ยังไม่เห็นพี่ยังไม่เห็น หมดเวลา
หมด
สวยงาม
อืมไม่ต้องทำอะไรเลย
ได้ฆ่าไปตัวเดียวมั้ง โอ้ยนกหู
<laughs>
โอ้ยยิง นกหู